สวัสดีค่ะ วันนี้ Bake Money ก็จะพามาดูผีเสื้อ อะ ไม่ใช่ พามาทำเค้กผีเสื้อกันค่ะ รับรองว่าทำได้ง่ายมากๆ มือใหม่ทำได้สบายๆเลยค่ะ มาดูส่วนผสมสำหรับทำเนื้อเค้กกันนะคะ จะมีส่วนผสมในอัตราส่วนตามหน้าจอนี้นะคะ หรือดูได้ที่คำอธิบายใต้คลิปก็ได้ค่ะ แล้วนอกจากส่วนผสมที่ใช้ทำตัวเค้กแล้วก็ยังจะมีเป็นวิปปิ้งครีม แยมสตรอเบอรี่หรือแยมส้มก็ได้นะคะ หรือจะเป็นท็อปปิ้งบลูเบอรี่ ท็อปปิ้งสตรอเบอรี่ก็ได้ค่ะ แล้วก็น้ำตาลไอซิ่งหรือน้ำตาลโดนัทไว้สำหรับตกแต่งด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะคะ วิธีทำนั้นง่ายมากๆเลยค่ะ มือใหม่ทำได้สบายๆ ไม่ต้องตีไข่ขาวให้ขึ้นฟูตั้งยอดอะไรเลยค่ะ เราก็ไม่ต้องใช้ เอส พี อะไรเลย แค่ใส่ส่วนผสมทุกอย่างลงไปในชามผสมนะคะ แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะมาตีด้วยความเร็วต่ำก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้ไม่ให้ฟุ้งกระจายนะคะ แล้วก็ให้เนยได้แตกตัวเข้ากับส่วนผสมนะคะ ใช้ความเร็วต่ำตีเป็นเวลาสองนาทีค่ะ ก็ตีด้วยความเร็วต่ำสุดนะคะ ไปเรื่อยๆค่ะ ตั้งเวลาไว้ก็ได้ค่ะ สองนาทีค่ะ ครบ สอง นาทีแล้วปิดเครื่องใช้พยางปาดขอบอ่างให้ส่วนผสมเข้ากันดีครั้งหนึ่งก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะตีต่อที่ความเร็วสูงสุดค่ะ เป็นเวลา สอง นาทีนะคะ เพื่อให้ส่วนผสมนั้นเข้ากันดีแล้วก็เนื้อเนียนค่ะ ครบ สอง นาทีแล้วก็ปิดเครื่องแล้วก็ใช้พยางปาดขอบอ่างอีกอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาตีต่อครั้งสุดท้ายค่ะ ใช้ความเร็วต่ำสุดนะคะ ตีแค่ สามสิบ วิก็พอค่ะ เพื่อไล่ฟองอากาศนะคะ เนื้อเค้กจะได้ออกมาเนียนๆนะคะ แล้วก็จะตักใส่ถ้วยฟอยล์ค่ะ หรือใครจะใช้เป็นถ้วยจีบรองด้วยถ้วยจีบอลูมิเนียมก็ได้นะคะ แต่ในคลิปวันนี้นี่จะใช้เป็นถ้วยฟอยล์เบอร์ c ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะคะ หนึ่งสูตรนี้ก็จะตักได้ทั้งหมด สิบหก ถ้วยค่ะ ตักให้เกือบเต็มขอบถ้วยเลยนะคะ ตักครบทุกถ้วยแล้วเราก็ใช้ไม้ปลายแหลมนะคะ ลากวนๆให้เขากระจายทั่ว ให้ผิวหน้าเรียบอะค่ะ แล้วก็เป็นการไล่ฟองอากาศอีกครั้งไปในตัวนะคะ จากนั้นนำเข้าอบกันเลยค่ะ อบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเซลเซียส ใช้ไฟบนล่างไม่ต้องเปิดพัดลมนะคะ ใช้เวลาอบประมาณ ยี่สิบห้า นาทีค่ะ เวลาอบนี้ก็ขึ้นอยู่กับเตาของแต่ละบ้านด้วยนะคะ เช็คสุกได้ด้วยการใช้ไม้ปลายแหลมหรือไม้จิ้มฟันนะคะ จิ้มลงไปตรงกลางเค้กแล้วก็ไม่มีเศษเค้กแฉะติดมานะคะ หรือสังเกตจากผิวหน้าของเค้กก็ได้ค่ะ จะมีสีเหลืองเข้มนะคะ สีออกน้ำตาลทองๆเหลืองๆอย่างเงี้ยค่ะ แบบนี้คืออบสุกแล้วค่ะ พออบสุกแล้วนะคะ เราก็วางพักไว้บนตะแกรงค่ะ ให้เค้กเย็นสนิทเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาตกแต่งหน้าตาแปลงร่างเค้กกลายเป็นผีเสื้อกันนะคะ พอเค้กเย็นสนิทแล้วนะคะ เราก็จะใช้มีดตัดเป็นแผ่นวงกลมนะคะ เนี่ยค่ะ ลากวนไปใช้วิธี จับมีดมือหนึ่งอีกมือหนึ่งก็หมุนถ้วยเค้กไปนะคะ จะได้ง่ายนะคะ เนี่ยค่ะ ทำไปเรื่อยๆจนครบทุกชิ้นค่ะ พอเราเจาะเป็นแผ่นวงกลมครบทุกชิ้นแล้วนะคะ เราก็นำวิปปิ้งครีมออกมาจากตู้เย็นได้เลยค่ะ แล้วก็มาชั่งน้ำหนักประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ แล้วก็ตีให้เขาตั้งยอดอ่อนค่ะ ตีวิปปิ้งครีมเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาเอาแผ่นเค้กที่เราเจาะไว้เป็นวงกลมออกก่อนนะคะ เพื่อที่เราจะได้มาบีบวิปปิ้งครีมใส่ลงไปตรงกลางค่ะ พอใส่วิปปิ้งครีมครบทุกถ้วยแล้วนะคะ เราก็จะเอาแผ่นเค้กที่เราเจาะไว้เป็นวงกลมนะคะ มาตัดแบ่งครึ่งนะคะ แล้วก็วางให้เฉียงๆสองข้างทำเป็นปีกผีเสื้อค่ะ เว้นที่ตรงกลางให้ห่างกันไว้นิดนึงนะคะ ตรงนั้นเดี๋ยวเราจะมาใส่แยมกันค่ะ แต่ก่อนที่จะใส่แยมตรงกลางนะคะ เราจะโรยน้ำตาลไอซิ่งค่ะ หรือใครที่อยากให้ละลายช้าๆ ก็ใช้เป็นน้ำตาลโดนัทก็ได้นะคะ โรยให้ทั่วปีกผีเสื้อเลยค่ะ เพื่อเพิ่มสีสันให้ดูน่าทานขึ้นอีกนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายเราก็จะตักท็อปปิ้งบลูเบอร์รี่หรือเป็นแยมสตรอเบอรี่ก็ได้หรือแยมส้มก็ได้นะคะ ตักลงไปตรงกลางเพื่อทำเป็นตัวผีเสื้อค่ะ ทำครบแบบนี้ทุกถ้วยเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟพร้อมขายแล้วค่ะ มือใหม่อย่าลืมลองทำกันดูนะคะ สูตรนี้ทำได้ง่ายมากๆ แล้วก็เนื้อเค้กอบออกมาแล้วอร่อยมากๆด้วยค่ะ แล้วหน้าตาก็ยังแปลกใหม่นะคะ ยังไม่ค่อยมีใครทำขายนะคะ ลองทำกันดูนะคะ เผื่ออาจจะได้เป็นเมนูใหม่สุดปังประจำร้านก็ได้ค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ